เมื่อกว่า สี่ร้อย ปีที่แล้ว นักดาราศาสตร์ชาวเยอรมันคนหนึ่งได้เดินผ่านหิมะตกในเมืองปราก เขาหยุดมองเกล็ดหิมะที่ตกลงมาบนเสื้อผ้าของตน และสังเกตเห็นสิ่งน่าอัศจรรย์ ทุกเกล็ดเป็นดาวหกแฉก ไม่เคยห้าหรือเจ็ด คำถามเล็กๆ นี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของงานวิจัยที่เปลี่ยนวิทยาศาสตร์ไปตลอดกาล Johannes Kepler เกิดปี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในครอบครัวที่เต็มไปด้วยปัญหา พ่อเป็นทหารรับจ้างที่ทิ้งครอบครัว แม่เป็นคนอารมณ์ร้าย จนภายหลังถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด เมื่ออายุสี่ขวบ เคปเลอร์เกือบตายด้วยโรคไข้ทรพิษ จนมือทั้งสองพิการ สายตาก็สั้น ทำให้มองดาวตรงไม่เห็น แต่ความพิการนี้กลับทำให้เขากลายเป็นนักดาราศาสตร์ทฤษฎีที่ยิ่งใหญ่ โชคชะตาเปลี่ยนแปลงเมื่อเขาได้พบไทโคบราเอ นักดาราศาสตร์ชาวเดนมาร์กผู้โด่งดัง ไทโคเป็นคนที่ใช้เครื่องมือทัศนศาสตร์ และตาเปล่าสังเกตตำแหน่งดาวฤกษ์และดาวเคราะห์อย่างละเอียดที่สุดในยุคนั้น เขาเคยพบดาวระเบิดปี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ที่สว่างจ้าจนมองเห็นได้กลางวัน นานถึง ยี่สิบสาม วัน การค้นพบนี้พลิกความเชื่อของอริสโตเติลที่คงคาอยู่นานกว่า สองพัน ปี ว่าท้องฟ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ห้องทดลองแห่งยุคเรเนซองส์ เมื่อเคปเลอร์ส่งตำรา Mysterium Cosmographicum ให้ไทโคอ่าน นักดาราศาสตร์ผู้อาวุโสประทับใจ และเชิญเขามาเป็นผู้ช่วยที่ปราก แม้สัมพันธภาพจะไม่ราบรื่นนัก เพราะไทโคหวงวิชาไม่ยอมให้ข้อมูลทั้งหมด แต่เมื่อไทโคเสียชีวิตปี หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง หลังป่วยหนักและมีอาการหลอน เขาได้มอบข้อมูลทั้งหมดที่สะสมมา ยี่สิบ ปีให้เคปเลอร์ โดยหวังว่าเคปเลอร์จะพิสูจน์ว่าโคเปอร์นิคัสผิด แต่เคปเลอร์ไม่ได้ปักใจกับความเชื่อใดเชื่อหนึ่ง เขาตั้งหน้าตั้งตาวิเคราะห์ข้อมูล จนในที่สุดค้นพบกฎการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ทั้ง สาม ซึ่งกลายเป็นรากฐานสำคัญให้ไอแซคนิวตันปฏิวัติฟิสิกส์ในเวลาต่อมา บุกเบิกทัศนศาสตร์สมัยใหม่ เพราะเป็นคนสายตาสั้น เคปเลอร์จึงสนใจว่าตาและแสงทำงานอย่างไร สมัยนั้นโทเลมีเชื่อว่าตามีแสงพุ่งออกไปกระทบวัตถุแล้วสะท้อนกลับ แต่เคปเลอร์อธิบายว่า แสงมารวมกันที่จุดหนึ่งบนจอตา สร้างภาพหัวกลับที่สมองกลับให้หัวตั้ง บางครั้งแสงรวมกันหน้าหรือหลังจอตาทำให้สายตาสั้นหรือยาว และเลนส์โค้งสามารถแก้ไขได้ ปี หนึ่งพันหกร้อยสี่ เขาเขียนตำราเรื่องเลนส์ แสง และการเห็น ซึ่งกลายเป็นจุดเริ่มต้นของวิชาทัศนศาสตร์สมัยใหม่ เมื่อกาลิเลโอประสบความสำเร็จสร้างกล้องโทรทรรศน์ปี หนึ่งพันหกร้อยเก้า เคปเลอร์เขียนจดหมายขอยืม แต่กาลิเลโอไม่ตอบ เขาจึงสร้างเอง และใช้พิสูจน์ว่ากาลิเลโอคิดถูกที่โลกเป็นดาวบริวารของดวงอาทิตย์
ปริศนาเกล็ดหิมะ ปี หนึ่งพันหก ร้อยสิบเอ็ด ขณะเดินในหิมะ เคปเลอร์สังเกตว่าทุกเกล็ดเป็นดาวหกแฉก เพื่อนนักปรัชญาบอกว่าหิมะสีขาวไร้ความหมายไม่น่าศึกษา แต่เคปเลอร์ไม่คิดเช่นนั้น เขาตั้งคำถามว่าทำไมธรรมชาติถึงเลือกหกแฉก ไม่ใช่ ห้า หรือ เจ็ด เขาเขียนตำรา ยี่สิบสี่ หน้าชื่อ De Nive Sexangula เป็นของขวัญปีใหม่ให้เพื่อน อธิบายว่าโครงสร้าง หก ทิศของเกล็ดหิมะ เชื่อมโยงกับเรขาคณิตและความสมมาตรในธรรมชาติ เช่นเดียวกับรังผึ้งที่ทุกรังมีโครงสร้างหกเหลี่ยม ตำแหน่งของรอยเท้าแห่งอนาคต ในตำราเล่มนี้ เคปเลอร์ตั้งคำถามว่า ถ้าต้องจัดลูกกระสุนปืนใหญ่ทรงกลมในเรือให้ได้จำนวนมากที่สุด ควรเรียงอย่างไร คำตอบคือเรียงเป็นชั้นเหมือนแม่ค้าเรียงส้ม นี่คือการคาดการณ์ของเคปเลอร์ที่ต้องใช้เวลา สี่ร้อย ปีจึงพิสูจน์ได้
ปี สองพันสิบสี่ โทมัส เฮลส์ใช้คอมพิวเตอร์ในโครงการ FlySpec วิเคราะห์รูปแบบการเรียงอนันต์ พิสูจน์ว่าเคปเลอร์ถูกต้อง การคาดการณ์จึงกลายเป็นทฤษฎีบท ส่วนมารีนา วิยาซอฟสกา นักคณิตศาสตร์หญิงชาวยูเครน ได้รับเหรียญฟิลส์ปี สองพันยี่สิบสอง จากการพิสูจน์การจัดทรงกลมในมิติที่ แปด และ ยี่สิบสี่ งานวิจัยเกล็ดหิมะของเคปเลอร์ยังเป็นแรงบันดาลใจให้แดนเชคแมน นักผลึกศาสตร์ชาวอิสราเอล ค้นพบควอซิคริสตัลส์ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ซึ่งเป็นผลึกที่มีสมมาตรห้าเหลี่ยม ขัดกับความเชื่อเดิม แม้ไลนัส พอลนิง เจ้าของรางวัลโนเบลสองสาขาจะเยาะว่า ไม่มี quasi-crystals มีแต่ quasi-scientists แต่เชคแมนก็ได้รับรางวัลโนเบลเคมีปี สองพันสิบเอ็ด เพราะเปลี่ยนนิยามของคำว่าผลึก จากเด็กชายผู้พิการที่เติบโตในครอบครัวเป็นพิษ เคปเลอร์กลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้วางรากฐานดาราศาสตร์สมัยใหม่ ทัศนศาสตร์ และผลึกวิทยา เขาพิสูจน์ว่าคำถามเล็กๆ เกี่ยวกับเกล็ดหิมะ สามารถเปิดประตูสู่ความรู้ใหม่ที่ยิ่งใหญ่ได้ นี่คือพลังของความอยากรู้ และการไม่ยอมแพ้ต่อความพิการ หรือสิ่งแวดล้อมที่เลวร้าย